กันมามินิรีวิวนะครับ ช็อปซึ่งเปิดใหม่นะครับ ช็อปนี้นะครับอยู่บนนะครับ ถนนนะเดี๋ยวสักครู่นะครับถนนนะครับหน้าตลาดเจโมโพลิสนะครับอยู่เขตประเวศนะครับติดถนนกาญจนาภิเษกนะครับสามสิบเก้าซอยสามสิบเก้านั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่อยู่แถวนี้นะครับนะฮะอย่าลืมนะครับแวะเวียนเข้ามาชมนะมาเลือกซื้อนะครับสินค้านะครับเครื่องสำอางมากมายนะครับรับรองว่าราคาเนี่ยนะครับ ถูกโดนใจแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะฮะ รับไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกโปรโมชั่นกันนะครับช่วงสักพักหนึ่งนะครับวันนี้เรามารีวิวกันก่อนนะครับสาขานี้นะครับย้ำอีกทีนะครับอยู่หน้าตลาดนะครับ เจโมโพลิสนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะจะสังเกตนะครับว่าสินค้าของเรานะครับมีหลากหลายรายการนะครับโดยเฉพาะนะครับแน่นอนว่านะครับในหมวดของนะครับสินค้ากระแสสินค้ายอดนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นครีมนะครับ นะบำรุงผิวโลชั่น นะครับ น้ำยานะครับนะ อาบอาบน้ำนะครับครีมอาบน้ำแม้กระทั่งว่าขัดผิวต่างๆนานานะครับรวมไปถึงน้ำหอมนะบอกเลยนะน้ำหอมของเราเนี่ยนะครับว่าเคาน์เตอร์ยังอายอ่าเคาน์เตอร์ใหญ่แต่ราคาบอกเลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับบอกเลยว่ากลิ่นนะครับหอมหกชั่วโมงขึ้นไปแน่นอนและความหอมของกลิ่นนะครับบอกเลยว่าคุณภาพมากๆนะครับถ้าท่านไม่เชื่อนะมาลองเองได้เลยนะฮะเราบอกเลยว่าผมเองเนี่ยนะฮะใช้มาไม่เคยผิดหวังนะกลิ่นของน้ำหอมของเรามีทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายมากมายนะครับสามารถเรียกได้เลยนะครับสามารถมา test กลิ่นได้นะครับมา test กลิ่นที่นี่ได้นะครับแล้วก็นะครับในส่วนของสินค้าในส่วนของ มัสคาร่านะครับแล้วก็อายไลเนอร์ต่างๆนะครับเรามีครบครันเลยบอกเลยว่าสาขานี้นะครับถ้ามานะครับได้ครบนะครับอย่างที่บอกว่าเราเน้นสินค้าที่ฮิตติดกระแส ยอดนิยมเท่านั้นอ่ะส่วนราคาบอกเลยครับคุณได้ราคาไหนมาคุยกันบอกเลยที่นี่นะครับกล้าชนทุกราคาอ่านะครับนอกจากเครื่องสำอางแล้วยังมีอุปกรณ์นะครับที่จำเป็นจำเป็นนะครับและในหมวดของนะครับอาหารเสริมนะไม่ว่าจะเป็นทางของเกาหลีเองนะครับของไทยเองที่ดังๆนะครับรับรองว่าครบทุกอย่างอ่าแล้วก็ในส่วนของแป้งเมคอัพต่างๆนะบอกเลยว่าของเราก็มีให้เลือกไม่แพ้กันเช่นกันนะครับรวมไปถึงนะครับสินค้าที่เป็นครีมเซรั่มนะครับที่ช่วยในการนะครับ บำรุงผิวต่างๆนานาต่างนี้นะครับอ่าบอกเลยว่าสินค้าทุกตัวนะครับเป็นสินค้าที่ยอดนิยมนะครับแล้วก็เรื่องของคุณภาพนะครับเราการันตีนะครับว่าสินค้าของเรานะครับอันดับหนึ่งในเรื่องของของแท้นะครับมีอย.ปลอดภัยอันนี้เราสำคัญนะครับเพราะว่าเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของ ความปลอดภัยของผู้บริโภคอ่ะนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าสาขาเนี่ยนะครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับเพิ่งเปิดใหม่แต่อย่างที่บอกว่านะฮะ ถึงจะเปิดใหม่แต่ประสบการณ์นะครับแล้วก็สินค้าที่จะมีให้ท่านเลือกเนี่ยนะครับรับรองว่าครบครันแน่นอนเชิญนะครับลูกค้าหรือว่าแฟนคลับที่อยู่แถวประเวศนะครับตลาดเจโมนะฮะข้างนอกเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวกล้องซูมไปดูตลาดหน่อยเร็วนะครับ ตลาดข้างนอกนะครับจะเป็นหน้าตลาดเจโมนะครับตลาดเจโมนะครับอ่า โอเคนะเป็นทางนี้ครับ อย่างที่บอกว่าร้านของเราอะนะครับนะประกอบไปด้วยนะครับสินค้าหลากหลายรายการนะครับมีทั้งเครื่องสำอางอาหารเสริมครีมบำรุงผิวนะครับแล้วก็น้ำหอมบอกเลยว่ามาที่นี่ที่เดียวท่านจะได้ครบทุกอย่างนะครับและ ได้สินค้าไม่พอท่านยังจะได้คำแนะนำดีๆการบริการที่นะครับถึงใจอ่าอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าของร้านนี้นะครับเป็นใครนะครับแค่ไหนยังไงอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมนะครับเอ่อเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับเจ้าของร้านนะครับแล้วก็นะครับขอให้นะครับแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับกับแฟนคลับนะครับอันนี้โอเคครับแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ชื่อวาวค่ะ ขายอยู่ตรงประเวศนะคะ ตรงนิคมเจโมค่ะ
โอเค
แล้วก็ค่ะ
ครับ
<laughs> แล้วก็ขอเชิญนะคะ วันที่สิบห้าค่ะ
โอเคอ่าจริงๆแล้วตรงนี้นะครับ เอ่อช็อปเนี่ยนะครับเปิดเนี่ยเปิดวันแรกนะครับแต่เปิดขายเนี่ยวันที่สิบห้านะครับวันที่สิบห้าบอกเลยว่าฉลองเปิดสาขาใหม่ของเรานะครับจะมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวผมจะให้มาดูนะครับนะ นะครับสำหรับลูกค้านะครับ ทุกท่านนะครับที่มาอ่านี้นะครับโปรโมชั่นนะครับสำหรับนะแฟนคลับหรือนะครับลูกค้าที่จะมานะครับวันนี้นะครับอ่ะมาดูของนะครับอันนี้กันอ่าโอเคนะครับจะมีนะครับ สินค้า แถมให้นะครับ วันที่คุณมาสำหรับหนึ่งร้อยท่านแรกนะครับ หนึ่งร้อยท่านแรกนะครับถ้าคุณมานะครับเลือกช็อปสินค้านะครับที่ช็อปนี้นะครับรับไปเลยฟรีทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ มาสคาร่าเจลนะครับช่วยต่อให้ขนตางอนใสนะครับแล้วก็นะครับที่สำคัญคือบำรุงสายตาไอ้บำรุงส้นอ่าเส้น ขนตาด้วยนะครับอันนี้รับฟรีเลยครับแล้วก็นี่คือ
เป็นมาร์กหน้าค่ะ มาร์กหน้าที่มีส่วนผสมของมะเขือเทศค่ะ ช่วยหน้ากระจ่างใสค่ะ ผสมวิตามินอี
อ่ะ อ่ะอันนี้ของคามาเคที่นะครับบอกเลยว่าของแถมเนี่ยนะครับว่ามีสำหรับให้ท่านนะครับอ่ะคือ ของแถมเนี่ยนะฮะมีเงื่อนไขการแถมยังไง คือต้องเปิดบิล ห้าสิบ หกสิบ ร้อย สองร้อยไหมครับ ถึงจะได้
อ๋อไม่ต้องค่ะแค่เปิดบิลก็สามารถรับของแถมไปได้เลยค่ะเท่าไหร่ก็ได้
ว้าว ว้าว ท่านผู้ชมครับ ผมบอกงี้นะฮะ สินค้าตัวนี้และขายราคาปลีกเนี่ยประมาณ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ และมาร์กหน้าตัวนี้ประมาณ สามสิบเก้า บาทนะครับ คือเราไม่กำหนดยอดของการสั่งซื้อ ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
บอกเลยครับว่าดีมาก เพราะว่าสินค้าของเรามีตั้งแต่หลักสิบ บอกเลยหลักสิบ หลักยี่สิบ นะฮะ จนถึงหลักร้อย เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมาช็อปไม่กำหนดขั้นต่ำในการสั่งซื้อ รับไปเลยทันที ไม่ว่าจะเป็นมาสคาร่านะครับบำรุงนะขนตาหรือมาร์กหน้าขาวใสอ่ารับไปเลยอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องไหมครับสำหรับหนึ่งร้อยท่านแรกมีให้นะครับ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ลองลองนะครับ มาพูดคุยนะครับสำหรับนะครับ ร้านช็อปที่หน้าตลาดเจโมนะครับ ร้านชื่อเดี๋ยวจะคือตั้งนานเนาะยังไม่ได้บอกชื่อร้านเลย บอกเลยนะว่าร้านเนี่ยผมภูมิใจนำเสนอมากนะครับ และผมอยากให้นะครับ เจ้าของร้านนะครับ บอกเลยว่าร้านเนี่ยนะครับ เด่นมากอ่ะแถวเนี้ยนะครับ ร้านของคุณวาวเนี่ยนะฮะชื่อร้านชื่อว่าอะไรครับ
แรดแรดบิวตี้ค่ะ
อ่าอีกครั้งครับ
แรดแรดบิวตี้ค่ะ
<laughs> เห็นไหมฮะบอกเลยว่าชื่อเนี่ยจำได้แค่ครั้งเดียวไปทีนะฮะร้านแรดและบิวตี้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับคอนเซ็ปต์ของร้านก็คือนะครับว่านะครับสินค้าสวยนะครับ และนะครับสินค้าเนี่ยนะครับแต่งเติมให้สีสวยนะครับ และก็นะครับมีพลังในตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันนะครับเผื่อนะครับเผื่อท่านผู้ชมนะครับ ที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ จะสังเกตได้ว่าร้านอยู่ที่ไหนนะครับ ย้ำอีกทีนะครับนะฮะร้านอยู่ที่ไหนนะครับ
เอ่ออยู่ซอยกาญจนาภิเษกสามสิบเก้าค่ะตรงนิคมเจโมค่ะติดริมถนนเลย
อ่าสังเกตอีกง่ายๆคืออยู่ตรงข้ามตลาดเจโมโพลิสนั่นเองนะครับ รับรองนะครับว่าจะเข้ามานะครับ แล้วก็สอบถามแม่ค้าได้เลยนะครับ ว่าคุณต้องการสินค้าอย่างไรอย่างที่บอกว่านอกจากเห็นไหมฮะแม่ค้าของเรานะครับนะเป็นบล็อกเกอร์ได้เลยนะบอกเลยเป็นบล็อกเกอร์ได้เลยนะครับ สามารถที่จะแนะนำได้ถูกต้องไหมครับว่าน้องนะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าต้องการใช้ลิปอะไรปัดแก้มยังไงบอกเลยว่านะครับ
ใช่
นอกจากท่านที่จะได้สินค้าราคาที่แบบยุติธรรมคุ้มแน่นอนแล้วท่านยังได้ในส่วนของคำแนะนำที่ดีๆถูกต้องไหมครับ ที่เหมาะกับคุณแน่นอน บอกเลยครับ มาครั้งนี้นะครับนะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่ะเราไปดูหน้าร้านกันนิดนึงนะท่านผู้ชมนะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูหน้าร้านนิดนึงนะครับ
เชิญค่ะ
คุณวาวนะครับอ่ะโอเคครับมานะครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอ่ะมาเนี่ยไปง่ายๆครับไม่ยากเลยไม่ยากเลย มาตามเส้นทางนะครับถนนกาญจนาภิเษกนะครับแถวประเวศนะมาก็จะเจอเลยนะครับจะสังเกตร้านนะฮะเนี่ยฮะชื่อร้านอ่าสะดุดไหมครับ อ่ะเห็นไหมฮะ เส้นทางมาได้ง่ายนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะร้านที่นะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้ามาเลือกสินค้านะครับ สวยๆนะฮะ ถูกนะครับ แล้วก็สินค้ากระแสตัวเนี่ยนะครับ มีภายในร้านนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะลองเข้ามาเลือกชมดูกันนะครับว่าสินค้าที่เข้ามา รับรองท่านพบที่มาแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้นะครับต่อไปนะครับอย่างอย่างที่เราเรียนไปนะครับว่าสำหรับนะครับ ท่านที่ต้องการนะครับ อยากจะเปิดไม่ว่าจะเปิดช็อปเล็กช็อปใหญ่นะครับ เราทีมงานนะครับพร้อมที่จะสนับสนุนคุณนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าท่านนะครับนะฮะอยากจะเปิดช็อปเนี่ยเราสามารถที่จะลดต้นทุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ หรือบริการหลังการขายเช่นสินค้าที่นะครับ เราเติมสต็อกไม่จำเป็นต้องเติมเยอะนะครับ เติมแค่ทีละฉีดได้นะครับ เราจะบริการไม่ว่าคุณจะอยู่ตอกซอกซอยไหนนะครับไกลแค่ไหนเราสามารถไปดูได้ภายในพื้นที่นะครับ และในส่วนของการตลาดเนี่ยเราก็อยากช่วยคุณด้วยนะครับนะช่วยยังไงขอให้ท่านได้เปิดช็อปเนี่ยนั่นคือสิ่งที่พวกเรานะครับ หวังคาดหวังเข้ามานะครับเรามารีวิวในส่วนของอ่าคือช็อปเนี่ยนะครับอ่าจะเป็นช็อปพื้นที่จำกัดที่อยู่ข้างหน้าแต่ทำเลสวยนะครับ เพราะว่าทำเลที่การเดินทางไปมาสะดวกนะครับ แล้วก็อยู่ติดตลาดด้วยนะครับ พื้นที่นี้นะฮะเราให้พื้นที่ในส่วนของประมาณพื้นที่ A นะครับ และที่สำคัญนะครับ ทุกๆนะ ทุกๆร้านค้านะครับที่เปิดกับเรานะครับ เราจะมีเว็บไซต์ประจำช็อปให้เลยทันทีนะครับ ให้เลยฟรีนะครับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะทำธุรกิจได้ในแบบของช็อปสาขา แล้วก็แบบของออนไลน์ได้ด้วยนะครับทำตลาดไม่เป็นไม่เป็นไรครับ เรามีทีมงานสอนนะครับ แล้วก็นะครับพร้อมที่จะทำการผลักดันคุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญเข้ามาในช็อป โอเคนะครับ นี้อ่ะทีนี้คุณบาวกำลังนะพูดเลยทีเดียวนะครับ นี้อยากนะครับ อยากจะให้คุณ คุณบาวเจ้าของช็อปเนาะฝากอะไรถึงผู้ชมท่านบ้าง แล้วก็ อยากจะแนะนำอะไรบ้างนะครับฝาก ผู้ชมได้เลยครับ
ค่ะก็ขอเชิญมาแลกของกันนะคะวันที่ สิบห้า มีนานี้ค่ะ แล้วก็จะได้ของแถมในการซื้อ ทุกการเปิดบิลค่ะ
อ่ะโอเค ผมบอกอย่างนี้นะครับว่าณวันที่ สิบห้าเนี่ยบอกเลยว่านะครับเป็นอะไรที่สนุกแน่นอนนะครับ เราก็จะมีกิจกรรมนะใช่ไหมฮะกิจกรรมแจกแลกแถมบอกไว้เลยว่าเรายังมีสำหรับคนที่ต้องการสมัครสมาชิก
ใช่ค่ะ
เรายังมีระบบสมาชิกให้คุณด้วย เก็บสะสมแต้มเพื่อที่จะแลกของรางวัลแลกส่วนลดในอนาคตได้แน่นอนนะครับ ยังไงก็เรียนเชิญนะครับ มีอะไรที่ต้องการจะสอบถามคุณบาวก็เรียนเชิญนี้คุณบาวอยู่ทุกวันนะครับนะมีอะไรก็โทรติดต่อคุณบาวได้เลยเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยนะคุณบาวก็จะให้เบอร์โทรไปนะ
ค่ะ
แม่ค้าบอกเลยว่าดูแลเนี่ยนะใจถึงใจอ่าลูกค้าอยากได้อะไรเราจัดการให้อ่าใช่ไหมฮะโอเคก็นะครับขอบคุณนะครับสำหรับนะครับ แฟนคลับแล้วว่าท่านติดตามนะทุกทุกท่านนะครับ ท่านมีคำถามอะไรนะครับ หรือว่าทางมาไม่ถูกอะไรยังไง สอบถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวทีมงานจะคอยบริการของท่านเองนะครับ หรือนะครับ ติดต่อนะฮะสาขานี้มีเบอร์โทรไหมคุณวาว
มี
อ่ะติดต่อได้ที่ไหนนะครับ
เบอร์ศูนย์หกหนึ่งค่ะสี่เจ็ดหกเก้าสี่ตัวค่ะ
อ่าโอเคนะครับ หรือหรือเราจะทิ้งไว้ให้ในส่วนของที่คอมเมนต์ข้างล่างนะครับนะฮะอันนี้ได้เว็บไซต์อย่างครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้เลยไซต์หรือคุณไปเลือกซื้อสินค้าได้ที่เว็บไซต์อะไรครับ
search ใน Google เว็บไซต์ แรดแรด Beauty ค่ะ R A D D R A T ค่ะ แล้วก็ Beauty
อ่า dot com
ค่ะ .com
อ่าโอเคนั่นอย่างที่บอกว่าทุกคนครับ เข้าไปดูได้นะครับ เข้าไป search หานะครับ เข้าไปดูเข้าไปอย่างที่บอกครับว่าเอ่อเราต้องสนับสนุนเนาะคนที่เขาตั้งใจนะครับที่จะเติบโตอย่างคนไทยช่วยคนไทยเองนะครับ อย่างที่บอกเนื่องจากสินค้าที่จะมีคุณภาพแล้วเนี่ยราคายุติธรรมมากเลยเงินทองไม่รั่วไหลออกนอกประเทศนะถึงเวลาทีนี้นะคนไทยต้องช่วยกันนะ <laughs> โอเคนะครับ ยังไงฝากนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนนะครับ เอส เอ็ม อี ของเมืองไทยของเราหรือว่าผู้ประกอบการอย่างคุณวาวเนี่ยนะครับให้เติบโตนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับที่ ชมกันแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์สดครั้งต่อไปนะครับ ผมกับคุณวาวนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในไลฟ์สดครั้งหน้าครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ โอเค ขอบคุณคุณวาวมาก